ส่องด่วน เลขธูปพี่สาวต้นไม้ สิบหก ธันวาคม หกเจ็ด เห็นชัดเลขเด็ด สาม ตัวตรง คอหวยมามุงพี่สาวต้นไม้แจกเลขเด็ดงวดนี้ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนสวยให้โชคจากเลขธูป สาม ตัว สอง ตัวตรงชุดจัดเต็ม เชิญรับทรัพย์ก้อนใหญ่ก่อนสิ้นปี หกเจ็ด ใครยังไม่มีแนวทางเลขเด็ดสำหรับลุ้นโชคในหวยงวดนี้ สิบหก ธันวาคม หกเจ็ด พี่สาวตุ๊กตาไม้ใจดีมาแจกโชค เลขธูป สิบหก เดือน สิบสอง หกเจ็ด ให้ถึงมือคอหวยทุกท่านแล้วบอกเลยว่าเลขพี่สาวคนสวยคัดมาให้อย่างดี สาม ตัวตรง ซื้อตามนี้เลยรับรองเฮงแน่นอน ใครอยากถูกหวย อย่ามัวรอช้า รีบไปดูว่าไปหาซื้อลอตเตอรี่ก่อนจะสำหรับเลขเด็ดพี่สาวต้นไม้พี่สาวคนสวยงวดนี้ให้มาเป็นเลขธูปสามตัวตรง แจกให้ทั้งหมดสองชุด แต่ละอันเลขสวยน่าซื้อตามทั้งนั้นไม่เชื่อก็ลองพิจารณาดูเลขธูปชุดที่หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หก เลขธูปชุดที่สอง เก้า สาม สอง หากนำมาลองตีเป็นแนวทางเลขท้ายสองตัว ก็จะสามารถกระจายความรวยเพิ่มขึ้นได้อีกทั้งนี้ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า สาม สาม สอง เก้า สอง หก สอง หก สาม หนึ่ง หก หนึ่ง ศูนย์ และในส่วนของเลขท้ายสามตัวสามารถแปลงออกมาได้เช่นกันคือ ศูนย์ เจ็ด หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า สาม สอง หก สาม สอง เป็นต้น เมื่อคอหวยพิจารณาดูอย่างดีแล้ว เห็นสมควรว่าเลขเด็ดชุดไหนต้องลงทุนก็เร่งมือหน่อย เพราะไม่อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะประกาศหวยงวด สิบหก เดือน สิบสอง หกเจ็ด ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบคุณไทเกอร์ค่ะ